สุดยอด หก อาชีพคลาสสิกแห่ง Ragnarok Mobile Swordsman Swordsman คืออาชีพสุดคลาสสิกใน Ragnarok Mobile ที่สายบู๊ต้องรัก โจมตีระยะใกล้ได้แถมยังทนทานสุดๆ พร้อมพัฒนาไปเป็นอาชีพที่ทั้งแรงและแกร่ง ไม่ว่าจะโจมตีหรือรับแรงปะทะก็เอาอยู่ เมื่อ Swordsman ถึง Job Level สี่สิบ และทำ quest เปลี่ยนอาชีพเสร็จแล้ว ก็สามารถเลือกเปลี่ยนอาชีพไปเป็น Crusader หรือ Knight เพื่อก้าวไปสู่ขั้นต่อไปที่แกร่งยิ่งขึ้น การอัพ status สำคัญมากสำหรับการพัฒนาอาชีพทุกอาชีพ สำหรับ Swordsman แนะนำให้เน้น Strength Vit และ Dex การอัพ Strength จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพทำให้ Swordsman แกร่งขึ้นในช่วงต้นเกม เป็นการอัพ status ที่สำคัญที่สุดในช่วงแรก การอัพ Vit จะช่วยเพิ่มการป้องกันทางกายภาพและค่า เอช พี ทำให้ Swordsman ทนทานขึ้น สุดท้ายการอัพ Dex จะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีทำให้ Swordsman ตีโดนเป้าหมายได้ง่ายขึ้น และเพิ่มความเร็วในการเคลียร์ monster Ivory Lance ไม่เพียงแต่มีค่าโจมตีทางกายภาพพื้นฐานที่สูง ยังมีเอฟเฟกต์พิเศษที่ไม่สนการป้องกันทางกายภาพบางส่วนได้ ทำให้มันเป็นอาวุธที่ทรงพลังสำหรับ Swordsman ในช่วงต้นเกมสำหรับอุปกรณ์อื่นๆ แนะนำชุดผจญภัยจาก dungeon Time Rift ที่หาได้อย่างง่ายดาย แถมการลง dungeon นี้ยังให้ อี เอ็กซ์ พี แบบจัดเต็มอีกด้วย ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสุดๆ ในช่วงเริ่มต้นเกม Swordsman เป็นอาชีพที่เก่งทั้งการโจมตีใกล้และความทนทานสูงในช่วงต้นเกม ควรเลือกการ์ดที่หาได้ง่ายและเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพ รวมถึงการ์ดที่เสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันด้วย อาวุธแนะนำ Vocal Card การ์ดนี้หามาใช้ได้ง่ายตั้งแต่ช่วงต้นเกม และมันจะเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพได้มหาศาล ช่วยให้การโจมตีของ Swordsman แรงขึ้นไปอีกระดับ อุปกรณ์เสริมแนะนำ Thief Bug Card และผ้าคลุมแนะนำ Toast Card การ์ดทั้งสองใบจะช่วยทำให้การโจมตีแม่นยำขึ้นในช่วงต้นเกม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการฟาร์ม monster ได้ดีมากๆ เกราะแนะนำ Pupa Card เครื่องประดับแนะนำ Taro Card และรองเท้าก็แนะนำ Chon Chon Card ทั้ง สาม การ์ดนี้ช่วยเพิ่มทั้งความอึดและความแรงในการโจมตีให้กับ Swordsman อัพ Sword Mastery ให้เต็มจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐาน จากนั้นใช้ Bash โจมตีไปเลย แบบนี้ก็มั่นใจได้ว่าในช่วงต้นเกมเราจะมีพลังโจมตีแรงพอในการจัดการศัตรูได้อย่างสบายๆ ใช้ Provoke Level สูงดึงความสนใจจาก monster จากนั้นใช้ Endure ให้เพื่อเพิ่มความทนทาน แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวโดนรุมแล้ว แถมยังได้ combo เทพๆอีกด้วย และนี่คือคู่มือการเล่น Swordsman สำหรับทุกคน ขอให้เหล่านักผจญภัยกลายเป็น Swordsman ที่เก่งและเทพ พร้อมโชว์ความเท่กันไปเลย